เบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุดของทุกสิ่ง โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม บุคลิกภาพงาม เบื้องต้นของบุคลิกภาพอันงาม คือมรรยาท ท่ามกลางของบุคลิกภาพอันงาม คือความเชื่อมั่น ที่สุดของบุคลิกภาพอันงาม คือความสงบ บุญคุณ การสงเคราะห์ คือเบื้องต้นของบุญคุณ การเกื้อกูลซึ่งกันและกัน คือท่ามกลางของบุญคุณ การอภัย คือที่สุดของบุญคุณ ตัณหา ความอยากมี คือเบื้องต้นของตัณหา ความอยากเป็น คือท่ามกลางแห่งตัณหา ความไม่อยาก คือที่สุดแห่งตัณหา